สวัสดีครับ Topview Channel นะครับ ตรงนี้เราก็จะมาทำโจทย์ข้อสอบเก่าสำหรับวิชา บัญชี สอง หรือ ACC หนึ่งหนึ่งศูนย์สอง กันนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนแรก สิบห้า ข้อเกี่ยวกับเรื่องของตัว งบพิสูจน์ยอดเงินฝากธนาคารนะครับ เรามา อ่านโจทย์พร้อมๆกันนะครับ ก็พูดถึงว่าบริษัทกนั้นใน ปลายเดือนพฤศจิกายน โอเค นะครับ ปลายเดือนพฤศจิกายนมียอดเงินฝากธนาคารคงเหลือตามสมุดบัญชีของกิจการนะครับ ก็คือตามบุ๊กที่ถือไว้ที่ฝ่ายบัญชีเนี่ย มียอดอยู่ หนึ่งหมื่น กับ แปดร้อย บาทนะครับ ในขณะที่ ยอดเงินฝากตาม statement ที่ธนาคารแจ้งมานั้น เขาให้เป็น X บาท คือเป็นสิ่งที่ให้เรา หานะครับ คือโจทย์ไม่ได้บอก จากนั้น พูดถึงว่าพนักงานบัญชีได้รวบรวมข้อมูลต่างๆ เพื่อทำงบพิสูจน์ยอดเงินฝากธนาคารไว้ดังนี้นะครับ สาเหตุแรกนะฮะ สิ่งที่พบก็คือเช็คค้างจ่าย สาม ฉบับ ยอดเงินรวมเท่ากับ สี่พัน บาท นะครับ คำว่าเช็คค้างจ่ายความหมายก็คือ เรากิจการ จ่ายเช็คไปแล้ว หักออกจากบัญชี เงินฝากธนาคารแล้วนะครับ ส่งไปให้ลูกค้า ซึ่ง ลูกค้ายังไม่ได้นำไป เบิกเงินที่ธนาคาร นะครับ เราเรียกว่าเช็คค้างจ่าย ซึ่งเหตุเหตุการณ์ในลักษณะนี้ก็คือจะทำให้ เนื่องจากลูกค้ายังไม่ได้ไปเบิกเงิน ดังนั้น ทางฝ่ายธนาคารจึงยังไม่ได้บันทึกรายการนี้นะครับ สาเหตุที่สองคือมีรายการเช็คคืน ห้าพัน บาท เช็คคืนหรือ เช็คขาดความเชื่อถือหรือ non sufficient check นะฮะ เอ็น เอส เอฟ นะครับ ห้าพัน บาทนี้หมายความว่า กิจการ รับเช็คจากลูกค้ามา แล้วเอาไปขึ้นเงินที่ธนาคารหรือเอานำฝาก นะครับ ซึ่ง เรากิจการเองเนี่ยเราบันทึกฝากไปแล้วนะครับ แต่ปรากฏว่าธนาคารเรียกเก็บเงินไม่ได้ ดังนั้นจึงมีการตีคืนกลับมานะครับ ก็หมายความว่า รายการนี้ ถูก ธนาคารหักออกไปแล้ว โดยที่ เรากิจการยังไม่ได้หักออก นะครับ ก็คือเช็คคืนทำให้บัญชีเขย่งนั่นเองนะครับ แล้วก็ ไอ้ทำให้ยอดเขย่งไม่ใช่บัญชีเขย่งยอดเขย่งนะครับ สาเหตุที่สามก็คือดอกเบี้ยรับ สี่ร้อย บาท ดอกเบี้ยรับนี่ก็คือเป็นรายการดอกเบี้ยที่ธนาคารคิดให้กับกิจการจากเงินที่ มีอยู่ในบัญชีนะครับซึ่ง ปกติแล้วธนาคารเขาก็จะบันทึกไว้ให้ ทุกๆเดือน หรือทุกๆครึ่งปีอันนี้ก็ แล้วแต่กรณีนะครับซึ่งตรงนี้ เราจะมาทราบก็ต่อเมื่อเราได้รับรายการแจ้งยอดจากธนาคารนั่นก็คือรายการนี้ เรากิจการเองก็ยังไม่ได้บันทึกนั่นเองนะครับ ส่วนสาเหตุที่สี่นะครับ เช็คจ่ายเช็คเงินจ่ายค่าไฟฟ้านะครับ ห้าพัน บาท เราตีเช็คจ่าย ห้าพัน เป็นค่าไฟแต่พนักงานบัญชีบันทึกเป็น ห้าร้อยนะครับ นั่นก็หมายความว่า จ่ายจริง ห้าพัน แต่บันทึกบัญชีไว้ ห้าร้อย ก็คือ ฝั่งกิจการเราเองบันทึกต่ำไปเท่ากับ ห้าพัน ลบ ห้าร้อย ก็คือบันทึกต่ำไป สี่พันห้าร้อย บาทนะครับ แล้วก็สาเหตุที่ห้า กิจการฝากเงินที่รับจาก ลูกค้า สองพันห้าร้อย บาทก็คือได้รับเช็คมานะครับ หรือได้รับเงินมา นำฝากธนาคาร สองพันห้าร้อย บาทแต่ธนาคารนั้น บันทึกไว้เพียง สองร้อยห้าสิบ บาทนั่นก็คือเป็นความผิดทางด้านฝ่ายธนาคารซึ่งธนาคารบันทึกไว้ ต่ำเกินไปเท่ากับ สองพันสองร้อยห้าสิบ ทีนี้เรามาดูกันนะครับ สำหรับคำถาม คำตอบตัวคำตอบเอง เป็นคำตอบในลักษณะที่เรียกว่า ปรนัยนะครับวิชานี้เป็นปรนัยหกสิบข้อนะครับ มาดูว่าตัวเลือกที่ให้มามีสี่ตัวเลือกก็คือพูดถึงว่า อ่า ช้อยข้อที่หนึ่งก็ไปคือพูดว่าเป็นรายการที่ต้องนำไปบวกกับยอดคงเหลือ ตาม statement นะครับตามใบแจ้งยอดเงินฝากนะครับ ในการหายอดเงินฝากธนาคาร ตาม statement ก็คือการที่เราจะหา อ่า balance per bank นั่นเองนะครับ นั่นก็คือประเด็นก็คือทั้งหมดนี้ก็คือเป็นการให้เราหา balance per bank นะครับ ในการหายอดเงินฝากธนาคารคงเหลือตามใบแจ้งรายการจากธนาคารก็คือให้หา per bank โดย ตัวเลือกหนึ่งก็คือเป็นยอดที่ต้องไปบวกกับ statement อ่า อันที่สองก็คือเป็นยอดที่ต้องต้องไปหักจากตัว statement นะครับ ตัวเลือกที่สามคือเป็นยอดที่ต้องไปบวกกับตัว book นะฮะของกิจการ ตัวเลือกที่สี่คือเป็นรายการที่ต้องเอาไปหักออกจากตัว book ของกิจการทีนี้นะครับ เอ่ออย่างที่เรา แนะนำให้ทำกันมาตลอดห้าปีที่ผ่านมาก็คือเราบอกว่า เราจะหา ยอดที่ถูกต้องซะก่อนเพื่อให้ ง่ายในการทำโจทย์แล้วก็คือไม่ต้องไปท่องอะไรมากนะครับเรามาดูกันว่า สิ่งที่เราคุยกันมาตลอดห้าปีมีอะไรบ้างนะฮะว่าก็คือในการทำตรงนี้นะครับ ให้เรา ทำกระดาษทดใบหนึ่งนะครับ โดยการ สิ่งที่เราทราบคือเราทราบ book เราทราบยอด per book เราไม่ทราบยอด per bank นะครับ ดังนั้นสิ่งที่เราจะทำก็คือเราจะเตรียม กระดาษไว้แผ่นหนึ่งนะครับ แบ่งคร่าวๆเลยนะครับ เห็นนะครับ อันนี้ก็ให้เป็น per book หรือตามสมุดบัญชีของ ขอโทษครับตัวนี้คือเราไม่เราไม่ต้องปรับปรุงก็จะ อันนี้ก็คือเป็น ยอดเงินตามธนาคารนะครับนี่ก็คือ ยอดเงินตามสมุดบัญชีของกิจการก็คือ per book โจทย์พูดถึงว่าเรามียอดนะครับ per bank นี่คือสิ่งที่เขาให้เราหานะครับ สิ่งที่เขาให้เราหา per book มี หนึ่งหมื่นแปดร้อย บาท นะครับ จากนั้นสาเหตุที่หนึ่ง นะครับ สาเหตุข้อที่หนึ่ง พูดถึงว่าเช็คค้างจ่าย สี่พัน บาท นะครับ เช็คค้างจ่าย เช็คค้างจ่าย สี่พัน บาทนี้คือเรากิจการตีเช็คไปเราหักแล้ว แต่ธนาคารยังไม่ได้หัก ก็เอาไปหักด้านธนาคารนะครับ สาเหตุที่สองเช็คคืน ห้าพัน บาท เช็คคืนมานะครับ ธนาคารหักแล้วแต่เรา ยังไม่ได้หักเราก็มาหัก ในฝ่ายของเรานะครับ สาเหตุข้อที่สาม นะครับดอกเบี้ยรับ ดอกเบี้ยรับ สี่ร้อย บาทนี้ ทางด้านธนาคารบวกให้เราแล้วแต่เราเองนะครับฝั่ง book เนี่ยเรายังไม่ได้บวก ก็เอามาเอามาบวกซะนะครับ สาเหตุข้อที่สี่คือความผิดพลาดด้านกิจการ นะครับ กิจการบันทึกผิด ด้วยอะไรครับ จ่ายไป ห้าพัน แต่บันทึกไว้ห้าร้อย ครับจ่ายไป ห้าพัน บันทึกไว้ห้าร้อยก็แปลว่าบันทึก จ่ายน้อยเกินไปนะครับ เช็คค่าไฟ ห้าพัน บาท บันทึกผิดเป็นห้าร้อยบาทก็แปลว่าต้องไปบันทึกหักเพิ่มอีก เท่าไหร่ครับ ห้าพัน ลบห้าร้อย คือต้องไปหักเพิ่มอีก สี่พันห้าร้อย นะครับ แล้วก็สาเหตุข้อที่ห้าคือ ผิดที่ธนาคาร นะครับฝากเงินไป สองพันห้าร้อย ธนาคารบันทึกไว้ สองร้อยห้าสิบ ดังนั้น ทางธนาคารจึงต้องบันทึกเพิ่มอีก เท่ากับเท่าไหร่ครับ สองพัน สองร้อยห้าสิบ นี่คือรายการที่ควรจะเป็น นะครับรายการที่ควรจะเป็นหรือ Correct Cash Balance นะครับ ลองกดเครื่องคิดเลขดูฝั่งที่ มีตัวเลขเต็มแล้วก็คือฝั่ง Book นะครับ มีอยู่ สามรายการบวกยกมาอีกหนึ่งรายการเป็นสี่รายการก็ได้แก่ หนึ่งหมื่นแปดร้อย นะครับ ลบ ห้าพัน บวก สี่ร้อย ลบ สี่พันห้าร้อย ก็ได้เป็น ยอดเงินฝากที่ถูกต้อง หนึ่งพัน เจ็ดร้อย บาทนั่นหมายความว่า ยอดทางฝั่ง ธนาคารถ้าหากถูกต้องก็ควรจะต้องเป็น หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาทด้วยเช่นเดียวกันนะครับต้องเป็น หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาทด้วยเช่นเดียวกัน ทีนี้ ยอด balance per bank ควรจะเป็นเท่าไหร่ก็ต้องกระทบยอดกลับใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นตัว Per bank ก็ต้องเป็นเท่าไหร่ครับเอา หนึ่งพันเจ็ดร้อย ตั้ง สองพันสองร้อยห้าสิบ เป็นรายการบวกก็ต้องเอาไปหัก นะครับ สี่พัน เป็นรายการหักก็ต้องเอาไปบวก ได้ตัวเลขแล้วครับอ่าลองกดเครื่องดูก็คือเป็นเท่าไหร่ครับ หนึ่งพันเจ็ดร้อย ลบ สองพันสองร้อยห้าสิบ บวก สี่พัน ก็ได้เป็น สามพันสี่ร้อยห้าสิบ นะครับ ตอนนี้เราได้ยอดที่ถูกต้องแล้ว อ่า นะครับ นี่ก็จริงๆถ้าหากทำสอบจริงๆก็ ใช้เวลาไม่มากนะครับเพราะว่าไม่ต้องไม่ต้องมานั่งอธิบายก็คือเราสามารถที่จะ จดปากกาแล้วเขียนได้เลยนะครับอันนี้เราก็ มาทำให้ดูช้าๆกันนะครับทีนี้ถัดไปก็คืออะไรครับสิ่งสิ่งที่ต้องทำต่อก็คือ คำสั่งนะครับ ทั้งหมดเลยคือ ให้หายอด per bank ก็แปลว่าเราต้องเอายอด per book เป็นตัวตั้ง ครับ เดี๋ยวขออนุญาตเอานี้ออกก่อนนะครับอ่าโอเค เราก็เอา Balance per book เป็นตัวตั้งด้วยยอด หนึ่งหมื่นแปดร้อย รายการบวกมีอะไรบ้าง รายการบวกที่หนึ่งมี รายการดอกเบี้ยรับคือ สาเหตุที่สาม ดอกเบี้ยรับ สี่ร้อยบาทนะครับรายการที่สาม จากนั้นรายการบวกมีอะไรอีก นะครับ รายการหักต้องเอาไปบวก นะครับ ก็คือสาเหตุที่หนึ่ง สาเหตุที่หนึ่งเช็คค้างจ่าย สี่พัน บาทนี่คือ นะครับ ตรงนี้ก็เป็น สี่พันสี่ร้อย นะครับ อ่า เป็น อ่า หนึ่งหมื่นแปดร้อย บวก สี่พันสี่ร้อย นะครับได้เป็น หนึ่งหมื่นห้าพันสองร้อย อ่ะเป็นรายการพักไว้ก่อนนะครับทีนี้รายการหัก มีอะไรบ้างสาเหตุที่สอง นะครับ สาเหตุที่สอง ต้องไปหักก็คือ รายการเช็คคืนเช็คคืนมีมูลค่าเท่ากับ ห้าพัน บาทนะครับ รายการถัดไปก็คือรายการที่กิจการบันทึกผิดก็คือสาเหตุที่สี่ นะครับอีก สี่พัน ห้าร้อย บาท แล้วก็ มีอีกรายการหนึ่งก็คือรายการที่ธนาคารบันทึกผิดซึ่ง ธนาคารต้องบวกแต่เรากิจการต้อง หักออกนั่นเองนะครับ ก็คือสาเหตุข้อที่ ห้า ธนาคารบันทึกผิด สองพันสองร้อยห้าสิบ อ่ะมารวมยอดกันนะครับ อ่ะ ห้าพัน บวก สี่พันห้าร้อย บวก สองพันสองร้อยห้าสิบ เป็น หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ แสดงเป็นยอดหักนะครับ หนึ่งหมื่นห้าพันสองร้อย ลบ นะครับ หนึ่งหมื่นห้าพันสองร้อย ลบกับ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ ได้เท่ากับ สามพันสี่ร้อยห้าสิบ นี่ก็คือ Balance per bank นั่นเองนะครับ ก็คือตัวเดียวกัน สามพันสี่ร้อยห้าสิบ ตรงนี้เราก็พร้อมที่จะตอบคำถามแล้วนะครับ พร้อมที่จะตอบคำถามแล้ว อ่ะคำถาม เขาบอกว่าสาเหตุ ข้อที่หนึ่ง คืออะไร สาเหตุที่หนึ่งข้อที่หนึ่งเป็นรายการที่เราต้องจัดการกับเขายังไงครับ สาเหตุข้อที่หนึ่งก็คือเช็คค้างจ่ายก็คือเป็นรายการที่เราต้องเอาไปบวกกับ สมุดบัญชีของกิจการ นะครับเป็นรายการที่ต้องนำไปบวกกับสมุด บัญชี ของกิจการนั่นเองสาเหตุที่หนึ่งนะครับก็คือเป็น ตัวเลือกที่สามนะครับเป็นตัวเลือกที่สาม นะครับสาเหตุที่สองคือ รายการที่ต้องนำไป หักออกจาก รายการที่เอาไปหักออกจาก ยอด ตามสมุดบัญชีของกิจการก็คือใช้ตัวเลือกข้อที่ สี่ นะครับรายการหักจากบุ๊กใช้ตัวเลือกข้อที่สี่ สาเหตุข้อที่สามดอกเบี้ยรับก็เป็นรายการที่ต้องนำไปบวกกับบุ๊ก ครับบวกกับบุ๊ก ก็เป็น สาเหตุ ตอบใช้ตัวเลือกข้อที่ สาม นะครับ ส่วนสาเหตุที่สี่ การ บันทึกผิดของกิจการ นะครับ ด้วยการหักน้อยเกินไปหรือพูดง่ายๆก็คือทำให้ ยอดบัญชีสูงเกินไปเราก็เอามาหักออกจาก ยอดเงินในบัญชี นะครับส่วน สาเหตุที่ห้าก็คือ การผิดพลาดจากทางธนาคารก็เอามา เป็นรายการหักจากสมุดบัญชีของ กิจการนั่นเองนะครับอันนี้ก็คือ ในการหาจาก สมุดของกิจการไปหา ยอดเงินตามธนาคารส่วน คำถามถัดมานะครับ ส่วนกรณีของการหายอดเงินฝากที่ถูกต้องยังไงครับถ้าหากเกิดหายอดเงินฝากที่ถูกต้อง สาเหตุข้อที่หนึ่ง สาเหตุที่หนึ่งก็เป็นการหักจาก ด้าน ใบแจ้งยอด สาเหตุที่สองก็คือหักจาก บัญชีของกิจการ สาเหตุที่สามก็คือมาบวก ด้านของกิจการสาเหตุที่สี่ นะครับก็เอามาหัก ด้านกิจการส่วน สาเหตุที่ห้าก็เอามาบวกกับด้านธนาคารนั่นเองนะครับทีนี้ เจ้ารายการที่จะต้องทำการปรับปรุงในสมุดรายวันทั่วไป นะครับก็จะมี สามรายการนี้เนื่องจากรายการที่เป็นฝั่งธนาคารทั้งสองรายการนี้ เป็นหน้าที่ของธนาคารซึ่งเราไม่ต้องไปยุ่งกับเขานะครับ รายการเช็คคืนเราก็ยังไงครับ กับรายการ ก็คือ เดบิต ลูกหนี้ เครดิตเงินฝาก เดบิตลูกหนี้เพิ่มก็คือเดบิตลูกหนี้กลับคืนมาแล้วก็เครดิตเงินฝาก ส่วนรายการสาเหตุที่สาม ดอกเบี้ยรับก็เดบิตเงินฝากเครดิต ดอกเบี้ยรับ นะครับ ส่วนความผิดพลาดนั่นก็คือเราก็ เดบิตค่าใช้จ่ายเพิ่มก็คือเดบิตค่าไฟฟ้า สี่พันห้าร้อย แล้วก็ เครดิตเงินฝาก สี่พันห้าร้อย ซึ่งตรงนี้ นะครับเดิมทีเราบันทึกค่าไฟไว้ห้าร้อย ตอนนี้เรามาเดบิตค่าไฟเพิ่มอีก สี่พันห้าร้อย ก็จะเป็น ห้าพัน ที่ถูกต้องนะครับแล้วก็เงินฝากก็จะปรากฏยอดที่ถูกต้องก็คือต้องหักออกอีก สี่พันห้าร้อย บาทนั่นเอง รายการปรับปรุงทั้งสามรายการนี้ก็ทำในสมุดรายวันทั่วไปนะครับพอทีนี้ถามถึง ยอดเงินฝากตามใบ แจ้งยอด ธนาคาร ยอดเงินฝากตามใบแจ้งยอดธนาคารก็ต้องเป็นเท่าไหร่ครับ สามพันสี่ร้อยห้าสิบ นะครับ สามพันสี่ร้อยห้าสิบ ตัวเลือกที่สามส่วน ยอดเงินฝากธนาคารที่ถูกต้องก็คือ หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาทนั่นเองตัวเลือกที่หนึ่งนะครับโอเคครับตรงนี้ก็ครบถ้วนสำหรับเรื่องของตัวการจะทำงบพิสูจน์ยอดนะครับอันนี้ก็เป็น สิบห้า ข้อสำหรับตัวข้อสอบในเทอม Summer หกเจ็ด ของ หนึ่งหนึ่งศูนย์สอง นะครับแล้วก็พบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ โอเคครับสวัสดีครับ